โอเคค่ะ วันนี้นะ เราจะมาแต่งหน้ากันแบบว่าเครื่องสำอางราคาถูกนะคะ แต่งหน้าเบื่อๆช่วงโควิดเนาะเอามาเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยการทารองพื้นของศรีจันทร์นะคะ100กว่าบาทเนาะซื้อตามร้านค้า drugstore ทั่วไปเลย แล้วก็แต้มไปเลย แต้มไปเลยทั่วๆ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยไปเลยนะ เกลี่ยไปเลยไม่ต้องสนใจใยดีอะไร เกลี่ยให้มันปกปิดทุกส่วนของใบหน้าก็พอค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่จำเป็นต้องใช้แปรงหรือใช้ sponge นะ โอเค แล้วเราก็มาตบท้ายด้วยการทาแป้งฝุ่นนะคะ ที่มันเกรอะเกรอะกรังนะ โอเคค่ะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ทาริมฝีปากด้วยลิปกลอสนะคะ หรือลิปบาล์มก็ได้ ลิปอะไรก็ได้ค่ะ เป็นลิปบำรุงนะทุกคนจ๋า มาปัด blush on นะคะ อันนี้ของ 4U2 เนาะหลักร้อยไม่ถึงไหมเหลือ100กว่าบาทนิดๆนะคะ เป็นออกสีส้มพีชนิดนึงนะคะ ปัดให้ทั่วแก้มเลย ทั่วหน้าแก้มไม่ต้องสนใจใยดีอีกแล้วนะ ปัดเข้าไปอ่ะทุกส่วนของใบหน้าก็อาจจะต้องแบบเติมสีแบบว่าที่เป็นเศษๆนะคะทั่วใบหน้าเลยอ่ะถัดไปค่ะทุกคนจ๋าเป็นการปัดคิ้วเนาะใครไม่มีคิ้วก็คือเขียนไปแต่ดดี้มีคิ้วแล้วนี่ก็จะเติมแค่หางคิ้วนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ตามด้วยลิปสติกนะคะอันนี้ของ 4U2 เหมือนกันแท่งละ 99 มั้งหรือว่า100แล้วแต่ว่าจะจัดโปรนะคะทุกคนค่ะ ออกเป็นสีส้มนะคะ มาทาที่ตาเลย ทาที่ตาเพื่อให้มันแบบว่าอยู่โทนนะมองบนด้วยนะคะ ตาบนตาล่างต้องเสมอกันนะ ต้องเชื่อม ต้องมีความเชื่อมต่อกันนิดนึงนะทุกคนค่ะ เสร็จปุ๊บแล้วก็อายแชโดว์อันนี้ของ Into D เนาะน่าจะ500กว่าบาท 500 กว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้ละ เสร็จปุ๊บแล้วก็อันนี้เป็นสีส้มพีชเหมือนกันนะคะ ตบเข้าไปเพื่อไม่ให้มันไหลเนาะเสร็จปุ๊บมาเป็น glitter เป็น glitter ทาตรงกลางตา แล้วก็ blend ออก บนล่างทำเหมือนกันนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บมา อันนี้เป็นของ Brow It by น้องฉัดนะคะอายไลเนอร์สีน้ำตาลเข้มเนาะแล้วนี่จะกรีดแค่หางตานะคะทุกคนค่ะ ไม่จำเป็นต้องกรีดหมดนะ ตาดอดี้เล็กเนาะเราก็เลยกรีดแค่หางตาเพื่อว่าให้มันมีความวิงออกมาเพื่อความเซ็กซี่เย้ายวน ชวนฝันนะทุกคนค่ะ เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเล่นลูกเล่นโดยการกรีดหางตากรีดข้างล่างเนาะเขาเรียกว่าอะไร เส้น liner เส้น waterline นะคะ ให้มันมีอายไลเนอร์สองเส้นแล้วก็ปัดมัสคาร่านะ ทุกคนปัดให้ทั่วบนล่างเสร็จปุ๊บเราเติมกาวเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มีเพชรนะคะร้าน 20 บาท <laughs> เราจะมาทำเป็น feel เหมือนว่าฟิลเตอร์ติดลงไปเลยค่ะ ข้างล่างฟิลเตอร์ IG นิดนึง เพื่ออยากจะแบบว่ามีลูกเล่นแล้วก็ติดข้างบนด้วยนะคะทุกคนค่ะ ติดอย่างประณีตนะสวยเลย แอปแต่งคนเดียวสวยเลยอ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะจัดตกแต่งให้เท่ากันนะ เสร็จปุ๊บเรามาทาลิปสติกนะ สีเดิมที่ทาตาเลย ทาเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ blend ออกนะคะ ให้มันเป็นเบลอๆแบบ ombre ombre เสร็จปุ๊บเราก็มาใช้เป็น ตัวลิปสีแดงเนาะอันนี้เป็นของ NARS นะคะ ก็ทาเข้าไปเลยเป็นแบบว่า feel เหมือน tint แบบว่าปากพี่อ้ำอ้ำพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บเราก็มาใช้สีออกเป็นแบบขาวมุกนะคะมาแต้มตรงหัวตาเพื่อระเบิดให้มันแบบว่าตาดูสว่างแล้วก็ใต้ท้องคิ้วนิดนึงนะคะ สันจมูกแบบแกล้งๆสันจมูกแกล้งๆนะทุกคนค่ะนี่แต้มเข้าไปเพื่อให้มันดูโดดเด่นขึ้นแล้วก็มุมปากนะเสร็จปุ๊บนะเราก็มาใช้สีน้ำตาลใน palette เลยง่ายๆไม่จำเป็นต้องแบบว่าใช้อะไรหลายอย่างอ่ะซับซ้อนเสร็จแล้วก็เฉดจมูกนะเฉดให้เป็นดูเป็นสันเป็นคมเส้นผมก็ทำไฮไลท์กระเป๋าก็คอกคไดโอเคค่ะเสร็จแล้วนะคะ finish look นะทุกคนต่อไปแต่งตามได้นะไม่จำเป็นที่ต้องมาแบบว่าติดเพชรก็ได้นะแต่เราอยากติดเพื่อความปังนะคะทุกคนค่ะ แอปสวยนิดนึงแอปว่าสวยโอ้ตายละสวยไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีใครอยากเหมือนนะคะทุกคนค่ะเสร็จปุ๊บเราก็พร้อมที่จะทำงานจ้ะ
รับอะไรดีคะ น้ำ วุ้นจ้ะ โคกวุ้นจ้ะแก้วละยี่เนาะแต่งหน้าเสร็จแล้วมาขายของ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดี้ด้วยนะขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ดูจนจบนะ